ลิซ่าBLACKPINK โบกมือลาเมืองไทย แฟนๆแห่ส่งสุวรรณภูมิแตก โบกมือลาเมืองไทย มุ่งหน้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อแสดงคอนเสิร์ตที่โอซาก้า สำหรับลิซ่าBLACKPINK เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้เดินทางไปที่สุวรรณภูมิ ท่ามกลางแฟนคลับที่มารอส่งมากมายและอบอุ่น ลิซ่าที่ถึงแม้ว่าจะดูเหนื่อยแต่ก็ทักทายแฟนๆตลอดทาง โดยลิซ่าสวมใส่ชุดสบายๆสีเขียว หมวกสีดำและแมสสีดำสำหรับลิซ่าก่อนหน้านี้ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา และวันที่ ยี่สิบหก ลิซ่าก็ได้ไปร่วมงานอีเวนต์ True ไอ ดี และวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ลิซ่าก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink Bangkok Encore ร่วมกับสามสาวอีกด้วย